ป่าหมู่ไงแล้วครับ ดูครับวิ่งไปแล้วโน่นนู่นนู่นอ๋อดึงมาทัน เห็นไหมครับนั่น นู่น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 แม่ลูกครับ ลูก ตัวเมียสองตัวแล้วลูก ไปแล้วนั่น อ๋อสุดยอดเลยครับมื้อนี้พ่อตะไคร้ปลาครับ หาตัวเมื่อกี้เนี่ยแม่ลูกมันสามตัวแล่นไปแล้ว ไก่ปลาหลายครับ แล่นเร็วขนาดเลยนะ นู่นนู่นลูกสามตัวแม่ตัวนึงอีกตัวนึงมันแล่นเข้าไปทางนี้เราตัวนึงเข้าไปทางนี้ โน่นไปแล้วนู่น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 ปื๊ดนู่น วิ่งรวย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 เข้าป่าไปแล้ว อ้าวมื้อนี้พ่อตะไคร้ปลาครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วพอแล้ว